หัวข้อใหญ่นะคะส่วนหัวข้อย่อยวันนี้ก็คือในเรื่องของอะไรเอ่ยอ่านแล้วก็บันทึกลงไปเลยค่ะ เอาเสียงดังฟังชัด เด็กๆมีปัญหาทางอารมณ์อะไรกันบ้างเอ่ย เอาโกรธ กลัว อะไรอีก กลัวความสูงแสดง กลัวผีนี่กลัวกันหลายคนเลยนะ เอาใครกลัวที่อยู่คนเดียวบ้าง เอาใครไม่กล้านอนคนเดียว มีไหม ยังมีอยู่เอาน้องอ๋อยังนอนอยู่กับคุณแม่เหรอคะ เอา สกาวรัตน์แล้วคะเอานอนกับพี่นะคะเด็กๆบันทึกลงไปนิดนึงนะคะว่าปัญหาทางอารมณ์นั้นนะคะ มีอะไรกันบ้างเอาไปดูข้อที่หนึ่งเลยค่ะลูก
การเลี้ยงดู
เอาอ่านแล้วค่อยบันทึกลงไปเลยค่ะ
การเลี้ยงดูลูกแบบตามใจมีสองลักษณะคือ หนึ่งเลี้ยงลูกแบบปล่อยปละละเลย
นะคะการเลี้ยงดูเด็กๆจดลงไปทั้งหมดเลยนะคะการเลี้ยงดูก็บอกว่าปัญหาทางอารมณ์คนเรานั้นเกิดขึ้นนะคะแล้วก็ไม่สามารถที่จะควบคุมได้นะคะแล้วก็การที่เราแสดงออกมานั้นบางทีเรารู้ตัวไหมคะลูกเวลาเราโกรธเรามักจะไม่ค่อยจะรู้ตัวนะคะมีทั้งยินดีนะคะก็คืออารมณ์ไปทางบวก บันทึกลงไปด้วยนะคะอย่าคุยกันนะคะบันทึกลงไปด้วยนะคะนักเรียนไปทางด้วยนะคะ นะครับอารมณ์ไปทางบวกก็คืออารมณ์ดีใจนะคะชอบใจนะคะหัวเราะสนุกสนานส่วนอารมณ์ทางบวกก็คือโกรธหงุดหงิดนะอารมณ์อิจฉาริษยานะคะอย่างนี้ก็เรียกว่าหรืออาจจะใช้คำพูดที่ไม่สุภาพก้าวร้าวนะคะฉะนั้นแสดงออกว่า เกิดจากปัญหาในครอบครัวก็คือคุณพ่อคุณแม่นั้นเลี้ยงดูมาแบบไหนนะคะก็คือแบบที่หนึ่งก็คือการเลี้ยงดูแบบตามใจเอาใครคิดว่าตัวเองเลี้ยงดูแบบตามใจบ้างยกมือ มีไหมเอ่ย เอามีหนึ่งสอง นะเลี้ยงดูแบบตามใจค่ะอยากได้อะไรคุณพ่อคุณแม่หาให้หมดเลย เอาไม่ขนาดนั้นนะเป็นบางครั้งถูกต้องแล้วค่ะลูกเอามือลงได้ค่ะนะการเลี้ยงดูแบบตามใจก็บอกว่ามีด้วยกันสองลักษณะก็คือเลี้ยงดูแบบปล่อยปละละเลยนะคะหมายถึงว่าพ่อแม่นั้นไม่ได้สนใจนะลูกจะทำอะไรก็ได้ นะคะแล้วก็ ไม่แนะนำไปในทางที่เหมาะสมนะคะถูกต้องนะคะแล้วเด็กก็จะเป็นเด็กที่ก้าวร้าวนะคะ ชอบทะเลาะกับผู้อื่นนะคะเรียกร้องความสนใจนะคะนี่ก็คือลักษณะของที่คุณพ่อคุณแม่นั้นเลี้ยงแบบปล่อยปละละเลยนะคะไม่สนใจนะคะ อยากจะทำอะไรก็ทำนะอยากได้อะไรก็ได้นะ อันนี้นะ ควรที่จะเกิดขึ้นไหมเอ่ย นะคะการที่เรามีนะคะคุณพ่อคุณแม่ก็ต้องมี limit นะคะหรือว่าเขาเรียกว่าขีดจำกัดให้กับเด็กๆด้วยนะคะไม่ใช่ว่าอยากได้อะไรก็ต้องได้หมดทุกอย่างนะคะอันนั้นก็เกินไปนะคะลูกนะสังคมสมัยนี้มันก็มีด้วยกันหลายแบบนะคะพ่อแม่ก็ยังเลี้ยงดูแบบตามใจนะคะอยากได้อะไรก็ยังจะได้อยู่กับคนบางกลุ่มนะคะโดยเฉพาะคนที่มีลูกคนเดียวนะคะมักจะตามใจลูกนะคะหรือไม่ก็ เลี้ยงดูจนเสียคนนะคะการเรียนการไม่สนใจการเรียน นะเรียนกี่ที่ก็ไม่จบเด็กๆว่าดีไหมเอ่ยแบบนี้ นะคะถึงพ่อแม่จะมีสตางค์เยอะแยะมากมายนะคะแต่เรานะคะส่วนหนึ่งนะคะก็คือการศึกษาความรู้นะเด็กๆต้อง ก็เรียกว่า หาความรู้ใส่ตัวนะเรื่องการเรียนนั้นเป็นสิ่งที่สำคัญนะคะอย่างน้อย จบมาให้คุณพ่อคุณแม่นั้นชื่นใจนะในเกรดเฉลี่ยที่ ก็เรียกว่าสวยสดงดงามนะคะไม่ขี้เหร่จนเกินไปนั่นเองเสร็จหรือยังคะ ไปดูข้อที่2กันบ้างค่ะ
การเลี้ยงดูแบบทะนุถนอมมากเกินไป
โอ้ตั้งห้องมีพี่แตงโมคนเดียวเท่านั้นเอง นะก็ที่
การเลี้ยงดูแบบทะนุถนอมมากเกินไป
ไม่ต้องอ่านแล้วค่ะดูนะคะบันทึกลงไปเลยค่ะ การเลี้ยงดูแบบทนุถนอมมากเกินไปนะคะแบบนี้ก็อีกวิธีหนึ่งนะคะที่ทำให้ คุณพ่อคุณแม่นั้นคอยช่วยเหลือทุกเรื่องนะคะการบ้าน ใครคุณพ่อคุณแม่ยังทำการบ้านให้ไม่ได้เขียนเองมีเมื่อวานคุยกับครูวนิดาครูวนิดามีห้องป.4/3 อยู่คนหนึ่งคุณพ่อคุณแม่นั้นจะทำใบงานให้ นะคะแต่คุณครูจะไม่เอ่ยชื่อว่าเป็นใครนะคะ เด็กๆหลายคนนะคะเราอ่านหนังสือออกกันหรือยังเอ่ยป.4
ออกแล้วค่ะ
เขียนได้เองยัง เขียนได้เองยัง นะคะอ่านนะคะอ่านออกเขียนได้นะคะมีความคิดเป็นของตัวเองแล้วนะคะลูกในเรื่องของการบ้านนะคะคุณครูนั้นสอนแล้วเด็กๆก็กลับไปทบทวนนะคุณพ่อคุณแม่อาจจะแค่ช่วยสอนทำการบ้านแต่ไม่ใช่จะทำให้เรานั่นเองนะคะ คุณพ่อคุณแม่นั้นจะปกป้องนะคะดูแลทุกอย่างนะคะเด็กก็จะเป็นคนที่เอาแต่ใจตนเองนะคะเมื่อไม่ได้ดั่งใจก็จะแสดงความโกรธนะคะโมโหออกมานะคะหรือว่าอย่างที่เด็กเล็กๆชอบเป็นก็คือลงไปชักดิ้นชักงอนะคะเคยเป็นไหมคะลูก อย่างคราวที่แล้วรู้สึกว่าถามห้องป.4/1 ก็จะบอกว่ามีนะคะเวลาอยากได้อะไรแล้วไม่ได้ก็จะลงไปตอนเด็กๆนะแต่ถ้าตอนนี้ลงไปชักดิ้นชักงอสวยไหมคะลูก โตแล้วนะคะไม่น่ารักแล้วนะคะเวลาไปชักดิ้นชักงออยากได้ของเล่นสักชิ้นหนึ่งนะคะตุ๊กตาบรายดีไหมผู้หญิงเลิกเล่นหรือยังคะตุ๊กตา ตอนนี้ก็ต้องอยากได้เครื่อง อยากได้พวกมือถือพวก iPhone iPod นะคะ เห็นไหมคะเห็นไหมคะมันเป็นของที่สิ้นเปลืองนะคะสิ้นเปลืองเพราะว่ามันค่อนข้างจะราคา แพงนะคะของเหล่านี้นะ iPhone ก็ราคาอยู่ที่ประมาณ 23,000 อ้าวนะคะหรือไม่ก็ iPad ก็ประมาณ โอ้เห็นไหมคะแต่ละคนเห็นไหมคุณพ่อคุณแม่เลี้ยงตามใจ เห็นไหมขนาดครูมีสตางค์คุณครูถึงจะซื้อ iPhone ได้เห็นไหมแต่กับนักเรียนเห็นไหม มีสตางค์หรือยังคะมีเงินเดือนหรือยังยังเลยเห็นไหม ถ้าสอบได้ที่หนึ่งซื้อไอโฟนให้โอ้โหนะคะน่ารักจังเลยอยากย้ายไปเป็นลูกบ้านนี้จังเลย เอาข้อที่สองกันบ้างค่ะข้อที่สอง เอาอ่าน นะคะหรือว่าจะเลี้ยงดูแบบเข้มมากเลยทีเดียวนะคะเข้มมากทีเดียวก็คือ พ่อแม่จะคอยควบคุมคำสั่งนะคะให้ลูกปฏิบัติตามนะคะให้อยู่ในระเบียบวินัยนะคะยังกับอยู่ค่ายทหารเลยใช่ไหมสั่งซ้ายหันก็ต้องหันใช่ไหม ไม่ขนาดนั้นนะ แต่บางครอบครัวก็เป็นค่ะลูกบังคับลูกทุกอย่างเลยนะอยากจะเรียนอะไรบางอย่างก็ไม่ตามใจนะบางทีก็อาจจะความเห็นของคุณพ่อคุณแม่อาจจะมองว่าถ้าเด็กๆเรียนไปสาขานี้นะโตเรียกว่าจบมาจะไป ทำงานอะไรเหล่านี้เป็นต้นแต่บางทีเขาก็ลืมคิดถึงจิตใจของเราบางทีเด็กๆเอาอย่างกุ๊กไก่เนี่ยโตขึ้นมาอยากทำอะไรคะลูกอยากมีอาชีพอะไรเอ่ย คิดออกยัง อ๋องั้นเก็บไว้ก่อนเอาธนัชพรเลยเอาเป็นคุณครูเลยสอนวิชาอะไรคะลูก อะโอ้จะมาแย่งครูสอนซะแล้ว <laughs> นะโตขึ้นเด็กๆบอกว่าอยากเป็นคุณครูเอาน้องอันนะคะลูก อยากเป็นคุณหมอ อยากเป็นคุณหมอเอาน้องนุกล่ะคะ เอาเป็นพยาบาลเอามีทั้งคุณหมอมีทั้งพยาบาลนะคะห้องนี้ได้ เอาอยากเป็นนักร้องเดอะสตาร์มาเองเลยแสดงว่าสกาวรัตน์นี่แสดงว่าต้องร้องเพลงเพราะไหมคะลูก เสียงแหลม อ้าว อยากเป็นทหาร เอาอยากเป็นดาราโอ้ย โอ้ยเดี๋ยวให้พี่ก็จับกล้องหน่อยที่คนไหนอยากเป็นดาราเอา เพื่อแมวมองปลายทางก็จะได้ดูไงคะลูกว่าเอาหันหน้าไปเอา หันไปเลยค่ะลูกหันไปเลยเอาคนนี้นะคะอยากเป็นดารานะคะโตขึ้นก็บอกว่า เด็กๆว่าหน้าตาเพื่อนเราสวยไหม อาจจะมีโอกาสนะคะอาจจะมีโอกาสนั่นเองนะคะนี่ก็คือนะคะความใฝ่ฝันของเด็กๆนะ ก็บอก ว่าเพื่อนนะออยนะนางงามเนี่ยนางงามนี่เขามีเยอะนะหลายเวทีด้วยกันนะ เริ่มจากเวทีเล็กๆก่อนก็ได้ถ้าเป็นนางงามก็นางงามเนี่ยอย่างใกล้ๆเนี่ย เดือนสองเขาเรียกว่าเทอมสองก็จะมีงานอะไรเอ่ย ลอยกระทงนะครับนางนพมาศก่อนหรือว่านางสงกรานต์นะนางเทพีสงกรานต์ใช่ไหมแล้วอะไรอีก ประกวดอะไรได้เยอะแยะเลยนะคะลูกนะ บันทึกเสร็จยังคะ อ้าวข้อที่สามค่ะการเลี้ยงดูไป
ได้แสดงความคิดเห็นมีส่วนร่วม
นะการเลี้ยงดูแบบนี้นะคะจะ ดีกว่าวิธีที่ผ่านมานะคะก็คือการเลี้ยงดูแบบใช้เหตุผลก็คือคุณพ่อคุณแม่นั้นจะให้โอกาสได้ แสดงความคิดเห็นนะคะได้มีโอกาสตัดสินใจนะคะในสิ่งที่ควรจะตัดสินใจเองได้นะคะแล้วก็มีบทบาทในครอบครัวนะคะ คอยตักเตือนนะคะให้คำแนะนำนะคะสั่งสอนในสิ่งที่ถูกที่ควรนะทำให้เด็กๆนะคะที่อยู่ในครอบครัวนี้นะคะหรือว่าลูกๆก็จะมีความสุขนะคะ มั่นใจในตัวเองนะคะมีการแสดงออกที่เหมาะสมนะคะแต่ถ้าเลี้ยงดูแบบเข้มงวดก็บอกว่าจะทำให้เด็กนั้นมีความขลาดกลัวนะสิ่งต่างๆวิตกกังวลนะเมื่อทำไม่ได้อย่างที่คุณพ่อคุณแม่นั้น คาดหวังเอาไว้นะอย่างยกตัวอย่างนะคะอันนี้ครอบครัวของคุณครูเลยหลานคุณครูนั้น พี่ของคุณครูนะคะก็จะเข้มงวดกับลูกมากเลย นะเลี้ยงดูแบบเข้มงวดแต่ว่าโชคดีที่ว่าหลานคุณครูทั้งสองคนนั้น ประสบความสำเร็จนะคะ ในหน้าที่การงานนะคะก็คือบังคับแล้วก็ ลูกก็เรียกว่าเชื่อฟังคุณพ่อคุณแม่นะคะก็ทำให้เด็กเรียกว่ามีอนาคตที่ดีนั่นเองนะคะอยากให้เรียนในสาขาที่คิดว่า จบออกมาแล้วมีงานทำนะคะแล้วก็พี่ก็จบมาเกียรตินิยมด้วยนะคะหลานครูนั้นก็จบมาเกียรตินิยมด้วยนะคะ เรียนยังไม่ทันจบเลยเขาก็จองตัวกันเยอะแยะเลยนะคะนี่ก็คือเป็นเขาเรียกว่านะคะความสำเร็จของคุณพ่อคุณแม่นั่นเองนะตอนนี้เงินเดือนก็เยอะนะคะประมาณเกือบแสนนะต่อเดือนนะคะ แต่ว่าเขาจะจบในเรื่องของการท่องเที่ยวและโรงแรมนะคะจะอยู่ด้านนี้จะมีเงินค่อนข้างจะเยอะนิดนึงนะคะเงินเดือนนะคะ เด็กๆจดแค่ตัวสีเขียวนะคะลูกไม่ต้องจดทั้งหมดนะ ถ้าจดหมดแล้วก็ดีค่ะ นะคะถ้าต่อไปค่ะก็ต่อไปก็คือนะคะเมื่อเรารู้แล้วนะว่าปัญหาที่เกิดขึ้นนั่นคืออะไรนะคะทีนี้ เราจะมาปฏิบัติตัวอย่างไรนะคะให้เมื่อเกิดปัญหาเกิดขึ้นนะเด็กๆจะปฏิบัติตัวอย่างไรนะคะอ่านแล้วก็บันทึกลงไปเลยค่ะลูก
การปฏิบัติตนเมื่อมีปัญหาทางอารมณ์
คราวนี้นะคะเรามาหาทางแก้กันบ้างนะคะหรือว่าปฏิบัติอย่างไรนะคะให้ นะแสดงออกอารมณ์ที่เหมาะสมนะคะไม่ใช่ว่าโกรธก็ต้อง ขว้างปาสิ่งของนะหรือว่าทำอะไรอีกเวลาโกรธ ไม่พูดจากับใคร อยู่คนเดียวไม่กินข้าวกินปลาเป็นไหม นะเอาประชดนะประชดเลย อยู่แต่ในห้องเห็นไหมคะคือก็นั่นแหละค่ะไม่ไปกินข้าวไม่ออกไปไหนในเมื่อเราไม่ได้อย่างที่เราสิ่งที่เราต้องการนะคะหรือว่าโกรธโมโหนะคุณพ่อคุณแม่ นะคะอันนี้นะคะเด็กๆก็ต้อง เรามาดูกันนะคะว่าข้อที่หนึ่งนะคะเมื่อมี ปัญหาทางอารมณ์นะคะเด็กๆจะปฏิบัติตนได้อย่างไรกันบ้างค่ะ ข้อที่ เด็กๆเสร็จหรือยังคะข้อที่หนึ่ง อาจจะไปข้อที่หนึ่งแล้วนะคะ เอารอนิดนึงรอนิดนึงนะปฏิบัตินะการปฏิบัติตนนะคะเมื่อมีปัญหาทางอารมณ์นะคะ เกิดอารมณ์หงุดหงิดขึ้นมานะเราอาจจะทำไงเอ่ยเพื่อนมาหยอก ต่อยมันเลยอารมณ์ไม่ดีตอนนี้ อย่ามายุ่งกับฉันที่อารมณ์ไม่ดี นะ แต่อย่างถ้าคุณครูโกรธคุณครูขออยู่คนเดียวดีกว่าไม่คุยกับใครดีกว่าเพราะว่าถ้ายิ่งมาทำให้ยิ่งมาพูดก็จะทำให้อารมณ์ขึ้นมากขึ้นนะนี่ก็คือ การปฏิบัติตนนั่นเองเอาไปดูข้อที่หนึ่งเลยค่ะลูก
ออกกำลังกายหรือเล่นกีฬากับเพื่อนเพื่อนเมื่อมีเวลาว่าง
นะสิ่งที่ช่วยเราได้ก็คือการออกกำลังกายนั่นเองนะคะหรือว่าการเล่นกีฬานะกีฬาแต่ละชนิดแต่ละประเภทก็แล้วแต่ความชอบของ แต่ละคนนั่นเองนะชอบกีฬาที่ อย่างเช่นกีฬาอะไรเอ่ยเด็กๆชอบเล่น เอาแบดมินตัน วอลเลย์บอลว่ายน้ำโอ้ว่ายน้ำ บาสเกตบอลโอ้ ตีแบดอะไรวิ่ง ชกมวยเลยโห นะชกมวยนะคะมวยทะเลเลยไหมลูก นะอันนี้ก็คือการเล่นกีฬาออกกำลังกายก็จะทำให้จิตใจของเรานั้น ก็เรียกว่าเย็นลงนะคะแล้วก็ทำให้ได้ร่างกายที่แข็งแรงเช่นเดียวกันด้วยนะคะจดเฉพาะตัวสีเขียวพอนะ ถ้าจดทันได้ก็จะดีมากเลยนะดาราน้อยของคุณครู จะเป็นดาราแล้วต้องได้รู้จักกันไหมเนี่ยพอเป็นดาราแล้ว ไปข้อที่สองดีกว่าค่ะ
ฟังเพลงหรือดูโทรทัศน์เพื่อผ่อนคลายอารมณ์
นะคะจะฟังเพลงนะคะดูโทรทัศน์หรือจะ ทำอะไรอีกนะคะเล่นเกมนะคะสิ่งเหล่านี้เด็กๆก็จะเขาเรียกว่าเพื่อความบันเทิงนะคะลูกแต่ว่าอย่าไปหมกมุ่นกับมันจนเกินไปนะคะแต่หลายคนก็ ติดเกมนะหรือว่าติด Facebook ห้องเราใครติด Facebook บ้าง ผมมีหลายคนเลยนะ พอๆกับครูเลยนะวันหนึ่งอย่างน้อยต้องเข้ากี่ครั้งคะเด็กๆ เราสองครั้ง เพราะว่าสกาวรัฐเพิ่งจะมาขอเป็นเพื่อนกับคุณครูเมื่อไม่นานนี้เองใช่ไหมยังหาเจออีกนะอุตส่าห์เปลี่ยนชื่อแล้ว นะอันนี้ก็คือ
ตั้งชื่อมันว่าอุกกาบาตขนาดใหญ่
ก็ เป็นเพื่อนกับใคร เอาเป็นเพื่อนกัน เป็นเพื่อนกันในเฟซไง
จริงแล้วเป็น
นะคะนี่ก็คืออารมณ์ที่เด็กๆนั้นนะครับเวลาที่เราได้ทำกิจกรรมที่เราชอบเราก็จะมีความสุขนะเด็กๆก็ต้องรู้จักแบ่งเวลาจากการเรียนนะไปหาความสุขใส่ตัวนะหรือว่าก็เรียกว่าอารมณ์ผ่อนคลายของตัวเองบ้างนะอย่าไปหมกมุ่นกับ เกมนะคะหรือว่ากับเพื่อนใน Facebook นะคะสังคมออนไลน์มากเกินไปนะคะอาจจะแต่สิ่งที่ครูฝากเตือนไว้ก็คือต้องระมัดระวังนะการถูก หลอกลวงจากเพื่อนในสังคมเฟซนะคะหรือว่าสังคมออนไลน์ด้วยนะคะเด็กๆฝากด้วยนะคะลูกใครชักชวนเราไปเราควรไปไหม นะพูดคุยกับคนแปลกหน้าได้นะคะเพราะว่าสังคมออนไลน์นั้นเราออนไลน์ได้ทั่วโลกนะคะพูดคุยได้หลายภาษาถ้าเด็กๆเก่งภาษานะคะลูกแต่ส่วนใหญ่ก็จะคุย อ้าวติดเกมอะไรเลี้ยงหมู เลี้ยงหมูคุณครูก็เลี้ยงหมูคุณครูก็ทำฟาร์มคุณครูก็มีเกาะเห็นไหมมีทุกอย่างเลย แต่ก็ต้องอะไรนะต้องมีเวลาต้องแบ่งเวลาไปด้วยนะเอาข้อต่อไปค่ะข้อที่3
กิจกรรมนันทนาการหรือ
อ้าวอย่างเช่นใครชอบวาดรูปนะอ้าวมีไหมฮะหลายคนเลยทำกิจกรรมอะไรอีกกิจกรรมว่างๆของเรา อ้าววาดรูปฟังเพลงวาดรูปทำอะไรอีกเล่น วาด เล่นเกมนะคะนี่ก็คือกิจกรรมนันทนาการนะคะ ก็คือก็เรียกว่าฟังเพลงดูการ์ตูนอ่านหนังสือสนุกสนุกนะคะ ดูหนังนะอาจจะไปดูหนังที่โรงภาพยนตร์นะหรืออาจจะเช่ามาหรือว่าซื้อมาดูเองที่บ้านก็ได้นะเพื่อความบันเทิงนะคะงานอดิเรกนั้นมีเยอะแยะมากมายที่สร้างสรรค์แล้วก็มีประโยชน์นะทำให้เด็กๆนั้นฝึกคิด นะหรือว่าจะเป็นเกมก็เรียกว่าอะไรนะปริศนาอักษรไฟหรือว่าจะเป็นเติมคำนะคะอันนี้นะเยอะแยะมากมายนะที่มันมีประโยชน์กับเรานะคะ หรือจะ คุยกับเพื่อนอย่างสนุกสนานหรือว่าไปเล่นบ้านเพื่อนก็ได้นะกิจกรรมเหล่านี้ นะจะทำให้เด็กนั้นไม่เครียดนะไม่กังวลวิตกกังวลจนเกินไปนั่นเองนะคะ อ้าวข้อนี้ค่ะกิจกรรมอันนี้ข้อที่4ได้หรือยังเอ่ย ข้อที่4เพิ่งไปฝึกปฏิบัติกันมาเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาก็คือ นะข้อที่4ก็คือฝึกนั่งสมาธินะคะก่อนนอนนะคะอย่างที่ ท่านเจ้าอาวาสนะคะท่านพระอาจารย์ พูดไว้เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาเด็กๆจำอะไรกันได้บ้างเอ่ย
จำได้จำคาถาไล่ผี
อ้าวก่อนนอนเราไหว้พ่อแม่กี่เรากลับเราไหว้พระกี่ครั้ง อ้าว5 ครั้งมีไหว้ใครบ้าง
พระพุทธ
พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
พ่อแม่ครูอาจารย์
อ้าวนะถ้าเราทำได้นะก็จะ เป็นผลดีกับเด็กๆนะการที่เรามีสมาธิในการเรียนนะคะก็จะทำให้ อะไรนะ อ้าวมีคาถากันผีด้วยเมื่อกี้ก็บอกว่ากลัวใช่ไหมคะเนี่ยพระอาจารย์นั้นสอนแล้วนะจะได้ไม่กลัวผีนั่นเองนะคะ การนี้และปกติถ้าโรงเรียนไม่พาไปเด็กๆไปเองมั้งไหมวัด ไม่ค่อยนะสังคมเราเดี๋ยวนี้เราเรียกว่าห่างไกลกับวัดเหลือเกินนะคะเพราะว่า ทุกคนมัวแต่ไปเสพวัตถุนิยมนะเสาร์อาทิตย์ก็ต้องไปเดินในห้างไปช้อปปิ้งไปดูหนังไปเดิน ตลาดน้ำหรือว่าไปเดินอะไรอีกเพลินวานเห็นไหมคะกิจกรรมเดินหมดแล้วนะคะนี่ก็คือกิจกรรมแต่ว่า เวลาที่เราจะหาโอกาสเข้าวัดไปนั่งสมาธินะคะก็น้อยนะคะน้อยมากนะคะฉะนั้นเราก็ต้องนั่งสมาธิก่อนนอนนะคะเพื่อจะให้เวลาที่เราจะหลับไปมันจะได้มีความสุขนะคะสมาธิจะได้ไม่หลุดกระเจิดกระเจิงฝันร้ายอีกต่างหากนะคะถ้าเราไม่นั่งสมาธิหรือว่าจิตใจไม่สงบก่อนที่จะนอนนั่นเองนะคะลูกอ้าวก็ต่อไปค่ะข้อที่ 5ค่ะ
ฝึกให้มองโลกในแง่ดี เมื่อรู้สึกโกรธไม่พอใจต้องใช้ความอดทนอดกลั้น
อ้าวข้อนี้นะคะฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับคนที่โมโหร้ายทั้งหลายนะคะอย่าไปชกต่อยเพื่อนนะคะถ้าเรารู้สึกไม่พอใจ อาจจะเดินหนีจากเพื่อนไปหรืออาจจะนับ1 ถึง 10พอ1 ถึง 10ไม่พอเพื่อนเป็นยังลาวีไม่เลิกไม่ลาเอานับอีกสักถึงอีก50แล้วกันหรือ ถ้าเราพยายามฝึกเอาไว้นะคะลูกพยายามฝึกจิตใจอย่าไปใช้กำลังนะคะอย่าไปใช้อารมณ์นะคะใส่กันนะคะ เด็กๆถ้าเราใส่อารมณ์ใส่กันก็จะเกิดการทะเลาะวิวาทนะคะเบาะแว้งนะคะ หรืออย่างเช่นถ้าอยู่ในห้องเรียนนะคะถ้าเราไม่รู้จักควบคุมอารมณ์เราก็จะทำให้เราทะเลาะกัน หรือถ้าโตเป็นผู้ใหญ่แล้วนะง่ายมากเลยนะคะลูกคนที่จะเกิดอารมณ์ได้อย่างเช่นคนที่ขับรถ นะคนที่ขับรถต้องเป็นคนยังไงคะลูก อ้าวใจเย็นมีสมาธินะอย่างเช่นถ้าเพื่อนปาดหน้าเราเราโกรธเอาเพื่อนยิงเอาปืนยิงมันเลยดีไหม โอ้ได้ไหมคือนี่ก็คือคนที่ว่ารู้จักไม่ควบคุมตัวอารมณ์ตัวเองนะตั้งแต่เด็กๆนะฉะนั้นเราก็ต้องฝึกนิดนึงนะบางทีนะ การที่เราใช้รถใช้ถนนก็ต้องรู้จักก็เรียกว่าถ้อยทีถ้อยอาศัยนะคะไม่ใช่ว่า เราจะต้องได้ฝ่ายเดียวนะคะอันนี้ไม่ได้นะลูกเราก็ต้องรู้จักควบคุมอารมณ์ตัวเองนะมีเหตุผลกับเพื่อนนะคะมองโลกในแง่ดีนะอาจจะว่ายอมนิดนึงนะคะหรือว่าอ่ะให้เขาพูดไปเราก็ทนไปหน่อยนึงนะคะหรือว่าอาจจะเดินหนีซะ จะได้ไม่ต้อง หรือถ้าเพื่อนตามราวีมากๆก็บอกคุณครูก็สักหน่อยคุณครูครับ เพื่อนเขาคอยจะแกล้งหรือจะคอยอะไรก็บอกครูก็หน่อยหนึ่งนะเพราะว่า เดี๋ยวเพื่อนเราอาจจะหยุดไปก็ได้ถ้าเรา ไปบอกคุณครูนั่นเองกลุ่มที่1เสร็จหรือยังคะ ถ้าเสร็จแล้วไป ข้อที่7ก็คือ
เมื่อมีเรื่องไม่สบายใจไม่พอ ควรปรึกษาพ่อแม่คุณครู
นะเมื่อเรามีเรื่องไม่สบายใจไม่พอใจก็คือปรึกษาใครเอ่ย อ้าวเพื่อนก็ได้นะแต่ถ้าเป็นเรื่องใหญ่ใหญ่โตโตคนที่เราควรปรึกษาดีที่สุดก็คือคุณพ่อคุณแม่นะคะหรือว่าบุคคลที่เราอยู่ด้วยนะคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายนะคุณป้าคุณน้าทั้งหลายที่เด็กๆนั้นหรือเรียกง่ายๆว่าผู้ปกครองของเด็กๆนั่นเองนะคะหรือว่าอาจจะเป็นคุณครูก็ได้เด็กๆมีเรื่องไม่สบายใจอะไรอาจจะมาเล่าให้คุณครูฟังก็ได้นะคุณครูก็จะได้ช่วยแก้ปัญหาหรือว่าไปบอกกับผู้ปกครองอีกต่อหนึ่งนะคะไม่ใช่ว่าอย่าไปแก้ปัญหาอะไรคนเดียวนะคะบางทีบางเรื่องมันอาจจะเป็นเรื่องใหญ่ นะเกินที่ความคิดของเด็กๆนั้นจะคิดได้นะคะเราก็ต้องช่วยกันแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นนะคะอย่าเอาไปเก็บไว้คนเดียวนะอย่าไปเล่าแต่เพื่อน นะบางทีเพื่อนเราก็ให้เขาเรียกว่าปลอบใจเราได้แต่ว่าแก้ปัญหาเราได้ไหมคะ ไม่ได้นะคะแก้ปลอบใจแต่ไม่สามารถจะแก้ไขปัญหาให้เราได้นะคะเหตุการณ์บางเหตุการณ์นะเราก็ต้องบอกผู้ใหญ่นะคะเพื่อที่จะแก้ปัญหาให้เรานะคะนี่ก็คือสิ่งที่คุณครูฝากเตือนนะคะเด็กๆในเรื่องของอารมณ์นะคะมีเหตุผลนะคะมีสมาธินะฝึกสมาธิสักนิดหนึ่งนะจะได้มีความสุขกับการเรียนนะคะจะได้ นะคะค่ะ
ดูข่าวอ่ะเด็กอายุ14ผูกคอตาย
เพราะว่าอะไรคะลูกสาเหตุก็คือ แฟนหาย ใช่เหรอ แฟนไม่มีแฟนใหม่
เป็นครูพละศึกษาหรือพละนั่นแหละ
อายุ14เนี่ยนะ
เขาพาเด็กคนนั้นหนีไปแต่ครูเขาอายุ50กว่า
อ๋อ
ทีนี้ พอ
เอาฟังนิดนึงฟังนิดนึง
เขาโทรศัพท์หา แล้วทีนี้เขาก็กลับมาแล้ว
ทำไมต้องสอนวิชาเดียวกับครูด้วยนะ
เขาก็ถูกขังคุกแล้วเขาก็ผูกคอตาย
ใช่ค่ะเพราะว่าครูคนนั้นจะโดนข้อหาพรากผู้เยาว์นะคะลูก
เด็กคนนั้นเขาก็โทรไปหา
ใครคะ
คุณครูคนนั้นแล้วทีนี้
อย่าชี้ที่ครูดิครูเกี่ยวอะไรด้วย
น้องสาวของคุณครูคนนั้นแล้วทีนี้พอรู้ว่าคุณครูคนนั้นถูกผูกคอตายเขาก็ผูกคอตายตาม
หมายถึงว่าคุณครูนั้นผูกคอตายก่อน ตายด้วยและไอเด็กคนนั้นที่เป็น
โทรไปถามน้องสาว
ค่ะ
น้องสาวบอกว่า ผูกคอตายแล้วอยู่ในห้องขัง แล้วทีนี้แม่เขาก็ออกไปข้างนอกแล้วเขาก็ผูกคอตายตาม
นะคะเป็นอุทาหรณ์ที่ดีไม่ดีคะลูก นะคะความรักเป็นสิ่งที่ดีนะคะสวยงามแต่ว่าเราก็ต้องรู้จักนะคะควบคุมอารมณ์ตัวเองด้วยนะคะมีได้ความรักคุณครูไม่ได้ว่านะคะแต่เราก็ต้องรู้จักดูแลนะคะช่วยกันในเรื่องของการเรียนในเรื่องของการเรียนในเรื่องของผลการเรียนดีกว่าค่ะเอาอ่านกิจกรรมวันนี้นิดนึงค่ะให้ทำอะไรเอ่ย